นี่นะครับ ตื่นเช้ามาก็จะไปรอส่งคุณแม่ไปทำงานนะครับ
ช้าช้า
เดี๋ยวไปเล่นช้า
อ๋อ บอกจะไปเล่นชิงช้านะครับ ให้แม่มัดผมก่อนนะครับ
มายามา ยามา
นี่นะครับ อื้อหือ อย่างน่ารักนะครับ อื้อหือ ให้คุณแม่มัดผมให้นะครับ
เก่งมากค่ะไปนั่งชิงช้าค่ะ
ไปเล่นชิงช้าคุณแม่ครับ
นี่นั่งทางนี้ลูกนั่งทางนี้เดี๋ยวแม่แกว่งให้
ก่อนจะเล่นชิงช้าก็ต้องมาสไลเดอร์ก่อนนะครับ
มา นี่
เอาฟ้าพา
มาสิมานี่มานั่งนี่
ฟ้า
อ่ะแม่แกว่งแล้ว
หนู ฟ้าพา
พังพัง
มา เร็ว เอาทำไมเป็นงั้นน่ะ
พังพัง อ่ะเดี๋ยวพ่อทำให้ ไปไปเล่นชิงช้าไป
ช้า
อ่ะอ่ะ นั่งให้ดี อ้าว เอาไม่นั่งแล้ว
มาขึ้นทางนั้นอีกเอา ขึ้นชิงช้าลูก ขึ้นชิงช้า ขึ้นชิงช้า
เร็ว
ขึ้นชิงช้าก่อน